สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับตั๊กอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็น 50 facts about me นะคะ ก็คือเป็นความจริง 50 ข้อ about me เป็นความจริง 50 ข้อของเรานะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็ได้ทำมาเป็น tag นะคะ คือได้รับการเชื้อเชิญนะคะมาจากคุณจ๋า ก็คุณจ๋าเนี่ยก็มาชวนเพื่อนๆในแก๊งทำซึ่งเช่นเคยนะคะตั๊กก็จะลงช่องของแต่ละท่าน แล้วก็วิดีโอของแต่ละท่านเนี่ยไว้ที่กล่อง information ข้างล่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอของตั๊กเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปดูของสาวๆท่านอื่นๆด้วยนะคะเพื่อจะได้รู้ความจริงของเขา 50 ข้อนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวตั๊กจะมาเริ่มของตั๊กเลยแล้วกันเนาะ ตั๊กมีชื่อเล่นว่าตั๊กนะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็จะเรียกตั๊กกี้นะ ก็อย่างเช่นเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เจ้านาย แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะเรียกตั๊กกี้นะ ก็เลยเป็นที่มาของช่อง YouTube The Tukky Tuk 11 นะคะ บางคนเขาก็จะอ่าน 11 นะคะ แต่ว่าด้วยความตั้งใจที่เราตั้งชื่อไว้แล้วเราเรียกของเราคือ 11 นะคะ ทีนี้เนี่ยฝรั่งอ่ะเขาเรียกตั๊กไม่ได้ไงเขาเลยเรียกเป็นทักทักทักอะไรเงี้ย บางทีเวลาเราแนะนำตัวชื่อเราให้กับฝรั่งเนี่ยเราก็จะแบบว่าทักทักอะไรเงี้ยค่อนข้างงงเล็กน้อย ตักสูง 156.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็น้ำหนักประมาณ 92 พาวจนถึง 96 พาวก็อยู่ที่ประมาณ 42 กิโลถึง 44-45 กิโลนะ ตั๊กเป็นพี่คนโตนะคะ ตั๊กมีน้องชายหนึ่งคนซึ่งหน้าตาดีน้อยกว่าตั๊กนิดหนึ่ง แต่น้องมีข้อดีกว่าเราอย่างหนึ่งคือน้องจมูกโด่งแหลมมาก ดูเราดิ ได้มาแค่เนี้ย นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของข้อนี้คือถ้าเกิดว่าจะให้ตั๊กศัลยกรรมหนึ่งอย่างในร่างกายเนี่ยเราจะทำจมูกเป็นอย่างแรก แต่ว่ากลัวเจ็บนะคะ ก็คิดว่าคงไม่ได้ทำหรอก <laughs> ตั๊กเป็นลูกครึ่งไทยกับLA นะคะ ก็คือ AKA 100 S Angeles นั่นเอง <laughs> จะเอามาเป็น fact ทำไมเนี่ย คุณพ่อเราเป็นคนร้อยเอ็ดไง พูดให้มันเก๋ไง ตั๊กมีเชื้อจีนอยู่นิดนึงเนาะคุณตานะคะ เป็นลูกครึ่งจีนไทย แล้วก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยเป็นลูกเสี้ยวใช่ไหมตั๊กก็เลยเป็นลูกอะไรอะลูกค่อนเหรอ คนที่เนี่ยชอบทักว่าเรามาจากฟิลิปปินส์อะหน้าเราไปทางโน้นเนาะแต่เป็นคนที่ติดการใส่นาฬิกามากๆนะคะ แล้วก็จะใส่อยู่ข้างเดียวคือข้างซ้าย อันนี้เลยแต่มีนิสัยที่ไม่ดีคือมีนิสัยขี้งอน ขี้โมโห ขี้งอย ขี้ง้อย <laughs> ขี้น้อยใจ ขี้หงุดหงิดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มลดลงเร็ว แต่อยู่อเมริกามา 10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่รัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ แต่ว่าตั๊กทำงานในแมนฮัตตัน แมนฮัตตันก็คือนิวยอร์กซิตี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องรีบไปทำงานแล้ว แต่เคยเป็นครูอนุบาลมา 3 ปีด้วย 3 ปีแน่วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่เราไม่ชอบเลย ไม่ชอบมากๆ ตอนเรียนเนี่ยลอกเพื่อนทำข้อสอบก็ลอกเพื่อน แต่งงคือตอนนี้มาอยู่อเมริกาต้องใช้ภาษาอังกฤษทุกวัน ก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะแต่ว่าตั๊กชอบวิชาคณิตศาสตร์มากๆคือตอนเรียนจะตั้งใจเรียนมากๆแล้วก็ พยายามที่จะแบบได้เกรด4ทุกเทอมแน่นอนแต่ตอนนี้อย่ามาถามนะคือไม่สามารถแก้โจทย์เลขได้นะคะอย่ามาถาม คืนวิชาไปหมดแล้วเป็นคนที่ชอบการเดินทางมากๆนะคะแล้วก็คือชอบเดินทางอ่ะมันจะได้เห็นอะไรใหม่ๆแปลกๆเดินทางไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไปทำงานหรืออะไรเงี้ยนะคะคือจะมีความสุขทุกครั้งเลยที่แบบได้เดินทางไปไหนอะไรเงี้ยก็ในอนาคตถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเที่ยวให้รอบโลกเลย ก็เป็นคนที่กลัวการขับรถนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในการขับรถปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใบขับขี่ แต่ว่าโชคดีที่เรามี personal driver
ข้อนี้เนี่ยรู้เราต้องเหยียบเลยนะเหยียบเหยียบเหยียบเลยนะห้ามแกล้งเลยนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบงูมากๆไม่ชอบเลย คือแม้แต่ภาพงูก็ไม่อยากจะมองอย่างแบบพาเด็กไปเดินสวนสัตว์อะไรเงี้ยจะแบบพยายามเลี่ยงมากจะแบบไม่เดินผ่านแบบ section งูเลยอะเออแล้วเด็กจะรู้ว่าเราไม่ชอบ แล้วเขาก็ชอบแกล้งอันนี้
โอเคข้อนี้นี่มีความงงในตัวเองมากๆเพราะว่าจริงๆเราต้องเป็นคนที่ขี้อายนะขี้อายมากแล้วก็เป็นคนที่พูดน้อยมากๆก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะมาทำ YouTube คือตั้งแต่มาทำ YouTube เนี่ยรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ ไม่ค่อยอายแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกจะพูดมากขึ้นด้วยนะคะ เหมือนจะเก็บกดมาทั้งชีวิตหรือเปล่าไม่แน่ใจทีก็ยังเป็นอยู่นะคือถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มคนมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่ค่อยพูดแล้วก็จะพูดน้อยอะไรเงี้ย แต่เป็นคนที่ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยถ้าเกิดได้ยินเสียงเพลงเนี่ยเส้นมันจะกระตุกทันที แต่เป็นคนที่จะชอบเพลงใดเพลงหนึ่งแล้วว่าจะฟังแบบเป็นเดือนเดือนแล้วก็ฟังซ้ำไปซ้ำมาฟังอยู่นั่นแหละ Spinning around I can't see clear no more นักร้องที่จะชอบมาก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 ก็ไก่แบบเป็นแสนแสนล้านล้านตัวคืออดัมมารูนไฟนั่นเองแต่ชอบกินอาหารหลายประเภทนะแต่อาหารที่ชอบมากที่สุดคืออาหารไทยอีสานเด้อแต่ว่าตักไม่กินปลาร้าแล้วก็ตักไม่ชอบทานผักนะคะแล้วก็พวกที่แบบเป็นน้ำพริกอะไรที่ต้องจิ้มผักอะไรเงี้ยก็จะไม่กินไม่ชอบกินกินยากเนาะ ตักไม่ทานเนื้อวัวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเลี่ยงไม่ได้จริงๆอ่ะอย่างไส้กรอกที่เป็นไส้กรอกเนื้อวัวอะไรเงี้ยก็ทานได้นะคะ แล้วก็ตักไม่กินทุเรียนนะคะทุเรียนสดอะไม่กินแต่ว่าถ้าเป็นทุเรียนทอดอะที่เป็นแบบขนมกรอบๆอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะกินทุเรียนกวน แล้วก็สำหรับของหวานที่ชอบมากๆคือไอติมนะคะแล้วก็วิปครีมวิปครีมนี่สามารถแบบ กรอกใส่ปากได้เลย แต่เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างช้านะแต่งตัวช้าแต่งหน้าช้ากินยังช้าเลยซึ่งนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราชอบเต่า ขนาดตุ๊กตาเนี่ยยังมีตุ๊กตาเต่าเลย เห็นไหม พี่เต่าของเรา คือถ้าอย่างไปสวนสัตว์หรือเห็นอะไรในน้ำเนี่ย จะพยายามมองหาเต่ามากๆ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรกับเต่าอะไรเงี้ย แต่ชอบเต่า เพราะเต่าเป็นสัตว์ที่แบบอายุยืนนะเป็นร้อยๆปีเลยอะเราก็เลยอยากจะอายุยืนหรือเปล่าคนอื่นเนี่ยอาจจะมองว่าเราเป็นคนเรียบร้อย แต่จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ดื้อเงียบโอเค อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นความสามารถพิเศษหรือว่าเป็นอะไรนะ แต่ตักสามารถจับปากกาสองข้างนะคะ แล้วก็เขียนหนังสือได้พร้อมๆกัน อาจจะไม่ตรงไม่สวยอะไรก็ว่าไปนะ อ่ะกอไก่
1 2
เอ้ย ใครๆก็ทำได้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเขียนตัวชื่อเราใช่ไหม
ต่อเต่าจ้า วัดแล้วก็ไปจะพอเนี้ยโอเคกอไก่ ไม่ตี
เย้ ตักเป็นคนที่กลัวความมืด แต่เป็นคนไม่ชอบนอนตื่นเช้า ชอบนอนตื่นสาย ถ้าตื่นเช้าๆแล้วแบบ เมื่อยสีโปรดของตั๊กคือสีขาวดำ ขาวดำง่ายๆตั๊กเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องเวลามากๆ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะสายเนี่ยจะแบบว่าคือเหมือนหายใจไม่ออกอะแล้วก็จะตื่นเต้นหรือ nervous มากๆ นี่ตอนนี้กำลังจะไปทำงานนะคะ แล้วก็อีก 5 นาทีเนี่ยจะถึงเวลาเข้างานแล้ว เพราะรู้สึกไม่ดีถ้าเกิดสายอะ บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะว่าตั๊กทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะ ก็เลี้ยงได้ทั้งเด็กเล็กเด็กโตเด็กน้อยเด็กแดงเด็กหนุ่มไม่เลี้ยงจ้ะชอบกินยำยำช้างน้อยมากๆ แบบต้องเป็นรสข้าวโพดด้วยนะ รสข้าวโพดเท่านั้นชอบมากตั๊กก็จะติดการล้างมือล้างเท้ามากๆนะคะ คือเข้าบ้านมาเนี่ยจะต้องล้างเท้าล้างมือก่อน คือน้ำไม่อาบก็ได้ แต่แบบต้องล้างเท้าล้างมือ เกิดวันที่ 23 มกราคมนะคะ เกิดวันศุกร์ แต่ทำงานฝีมือเป็นนะ ก็พวกแบบงานใบตอง งานกระทง งานใบสีอะไรอย่างเงี้ยทำได้ ร้อยมาลัยได้แต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างซุ่มซ่าม แล้วก็ชอบเดินชนของชนนู่นชนนี่ แล้วก็ขาจะเขียวประจำ อันนี้ตลก คือตอนสมัยเรียนก็เคยแอบวาดรูปอาจารย์ด้วยนะ แล้วก็2ครั้งแน่ แล้วก็โดนจับได้ครั้งหนึ่ง แต่แล้วก็อาจารย์เห็นรูปที่ตักวาดด้วยนะ แล้วก็ไม่พูดอะไรเลย แล้วก็เก็บรูปนั้นไปเลย แล้วก็โชคดีนะที่แบบไม่โดนทำโทษอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆตักอยากเลี้ยงนกมากๆเลยนะ แต่ว่าก็ไม่มีนกให้เลี้ยงใช่ไหม ก็เลยไปจับลูกไก่อะค่ะมาเลี้ยง ลูกไก่ก็ร้องทั้งคืนเลย สุดท้ายยายก็ต้องเอาไปปล่อย อันนี้ตักค่อนข้างงงและสับสนในตัวเองคือเราไม่ชอบหนอน กลัวหนอนทุกประเภท ไม่ชอบเลย แต่เราชอบกินรสด่วนมาก ไอ้หนอนรสด่วนอะ ที่แบบทอดอะเฮ้ยอร่อยมากเลยอะอันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวมากๆ คือตั๊กจะไม่ค่อยใช้คำว่าเกลียดใครง่ายๆ คือเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดี แล้วก็ เชื่อคนง่ายด้วยนะบางครั้ง แล้วเราก็เป็นคนที่ใจดี ก็เลยเหมือนเชื่อคนง่ายหรือเปล่า นี่ก็ส่วนตัวอีกเหมือนกัน คือจะเป็นคนที่เซนซิทีฟมาก แล้วก็เป็นคนที่คิดมากอะไรเงี้ย แต่เราเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก หมดแล้วทั้งหมด 50 ข้อนะคะ เป็นความจริง 50 ข้อทั้งหมดของเรานั่นเองนะจ๊ะ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักตักมากขึ้นแล้วนะคะ <laughs> เอาล่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอให้ตักด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นกำลังใจว่าเราควรจะทำวิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใครที่มาดูใหม่อย่าลืม subscribe นะคะ จะได้ เจอกันในวิดีโอครั้งถัดไปนะ ว่าเราจะมีอะไรมาให้ดูอีกจ้ะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ